พร้อมไหม ได้นะ อ่ะ พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานนี้หนะครับเปิดแคมเปญใหม่ของเจ้าสัวเป็นไงบ้างวันนี้
ครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับผมขอบคุณทางครอบครัวเจ้าสัวมากๆนะครับผมที่เอ็นดูพวกเรา PROXIE นะครับให้มาร่วมงานอีเวนต์ดีๆอย่างมูหมูมูหมูหมูนะครับหมูกรอบของเจ้าสัวนะครับผมหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับก็ดีใจที่วันนี้มีคนมาร่วมงานกันเยอะมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบอีเวนต์นี้แล้วก็ฝากพวกเรา
อ่า
PROXIE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยครับ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิม
เป็นไงบ้างแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
แฟนๆมาเยอะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า รู้สึกไงบ้างอ่ะพูดช่วยกันพูดก็ได้
ได้ครับรู้สึกดีใจทุกรอบครับที่เวลาเราเอ่อมาออกงานแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ครับก็หวังว่าจะได้รับพลังงานได้รับความสุขดีๆกลับบ้านไปแล้วก็ไปกลับบ้านก็ขอให้หนึ่งร้อย
อ่ะแฟนมาเยอะ พูดถึงความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้ก็ได้ครับ
ก็รู้สึกเอ่อยินดีและเป็นเกียรติมากครับที่ มูหมูมูหมูครับ
หิวไหมหิวหิวหิว
ก็ หิวมากเลยครับคอนเซ็ปต์น่ารักมากครับ
อ่า
ครับผม ก็ เดี๋ยว หา
ลองคิด
กิน วัน
เดี๋ยวพี่เขาให้เราหรอก
อยาก
ได้กินแน่นอน
ใช่
อ่ะมันเป็นคอนเซ็ปต์มูเนาะแต่ละคนแบบสายมูไหมเราแบบไหว้พระอะไรยังไงไหม
ครับ โอ้ถ้าสายมูต้องด้านขวามือนี่เลยครับนี่สายมู
อะยังไงใครเอ่ย
เอ่อกุลจริงๆกุลมูแบบกลางๆนะครับแบบว่าคือกุลเป็นคนที่ถ้าเดินผ่านอะไรที่เกี่ยวกับแบบพระพุทธรูปอะไรก็ตามที่แบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยครับกุลจะไหว้แล้วก็ขอตลอดอะไรเงี้ยครับบางทีกุลก็บางทีก็ลืมว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบบางทีที่บ้านกุลมีแบบว่ามีพระอยู่อย่างเงี้ยครับก็คือแบบแม่บอกให้แบบคุณแบบบูแบบบูชาเขาดีๆอย่างเงี้ยบางทีกุลเดินไปแล้วแบบสวัสดีครับอย่างเงี้ยทุกวันอย่างเงี้ยใช่
จริงๆล่าสุดเราไปเราได้มีโอกาสไปโชว์ที่หาดใหญ่มาครับ
เออ
ครับผม
แล้วเราก็ได้แบบแบบแวะไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
อ่ามีใคร
จริงๆก็
พี่กันเหรอพี่
ผมก็มูทุกทุกเดือนเลยครับแต่มันยังยังมูหูอยู่เลยยังไม่ถูกสักทีครับ
อ่าก็เป็นสายตัวเลข
ก็ ครับนิดนึงครับก็หวังว่ารอบหน้านอกจากมูตัวเลขแล้วหวังว่าจะได้ร่วมงานกับมูเจ้าสัวอีกเหมือนเดิมครับ
แสดงว่ามูแล้วมันอุ่นใจใช่ไหมเหมือนมันตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งใช่ไหมคะ
เพื่อความสบายใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
ใช่ครับเรียกว่าสบายใจสบายใจ
อ่ะฝากหน่อยครับ ตัวใหม่ของเจ้าสัวฝากหน่อยฝากหน่อย
อ๋อได้ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเยี่ยมเยียนบูธได้เลยนะครับผมของอีเวนต์หมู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 นะครับหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวนะครับบอกเลยว่าถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยฝากทางเอ่อหมูแท่งกรอบของเจ้าสัวด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนแบบว่า enjoy แล้วกันครับแล้วก็ไว้โอกาสหน้าคงจะได้เจอพวกเรา PROXIE อีกนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะถามถึงงานของเราหน่อยเนาะซิงเกิลออกครบแล้ว
ครับ
ซิงเกิลของวงเมื่อไหร่ดี ที่ทุกคนรอคอย
อ่
ผมเชื่อว่าซิงเกิลของวงเนี่ย ไม่นานเกินรอแน่นอน
ต้องให้องลีลองพูดองลีองลีว่าไงประมาณช่วงไหนดี
เอาเลยเอาลองเลยลองพูดสักหน่อยหนึ่ง
เดือนหน้าครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วดีนะนี่เชื่อแล้วนะ
ใช่หรือเปล่า
อะไรนะครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้ผมก็พูดไปงั้นแหละอะไรเงี้ยแต่แต่อ่ารอขอให้ติดตามแล้วกันครับมีมีแน่นอนครับผม
มีแน่นอนมีมาครับมีมาครับ
แต่แต่ตอนนี้ครับอยากจะให้ฝากติดตาม live session ของโซโล่แต่ละคนก่อนครับเพราะว่าเพิ่งประกาศไปแล้วก็เมื่อวานเพิ่งลงของวิกเตอร์ไปครับวันนี้ก็ปล่อยแล้วใช่ไหมครับก็ฝากติดตามของวิกเตอร์คนแรกด้วยครับ
ใช่
อ่ะแล้วเขาบอกว่าโดยปกติเวลาอองลีเปลี่ยนชื่อ TikTok เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมา
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ชื่อ TikTok ผมไม่มีอะไรครับ
จะต้องมีอะไรใหม่ๆออกมาจะเป็นซิงเกิลจะเป็นคอนหรือว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ่าคือชื่อ TikTok อองลีที่จริงทุกคนอยากคาดหวังครับอองลีแค่เปลี่ยนเพราะว่ามันมันเปลี่ยนได้แล้วเฉยๆครับก่อนหน้านี้เปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าโดนโดนเอ่อเขาเรียกว่าโดนระงับอยู่ครับ
ระงับระงับ
โดนระงับอยู่นี่
เปลี่ยนเยอะเกินไง
เปลี่ยนเยอะเกินอันนี้พอเปลี่ยนได้ก็เลยแบบเปลี่ยนเผื่อไว้ปีหน้าเลยครับสำหรับ
แต่ไม่ใช่ค่ายใช่ไหมว่าระงับเพราะว่ากลัว spoil
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับคุณ
<laughs> อะไรคุณคุณต้องการตัวช่วยเหรอฮะ
แต่แฟนๆรอคอยคอนเสิร์ตครั้งที่สองของเรายังคาดหวังได้ใช่ไหม
ปีหน้า
พวกเราเองก็อยากมีเหมือนกัน
อยากมีครับอยากมีปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะพอเป็นไปได้
รอดูครับรอดูครับอยากให้มีครับถ้ามีจะดีมากๆครับต้องมีฮะต้องมีฮะคิดว่าต้องมี
แล้วแล้วปีนี้จะมีอะไรคะ
มีเพลงรวมไงใช่ไหม
เพลงรวมเพลงรวมครับปีนี้มีเพลงรวมแน่นอนครับแต่ว่าอย่างที่น้องลีบอกก็ระหว่างรอเพลงรวมกลับมานะครับไม่รู้ช่วงไหนก็เตรียมรอดู live session เวอร์ชันพิเศษของ PROXIE แต่ละคนก่อนเราก็ได้ครับ
แสดงว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเป็นยังเริ่มแบบว่าวางแผนอะไรว่าจะออกเป็นแนวไหนอะไรหรือยัง
โอ้จริงๆก็ถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วครับ
เออ
พูดพูดเลยครับผมพูดไปเรื่อยนะครับอย่าเชื่ออะไรมากครับจริงก็รอรอติดตามครับก็ตอนนี้ก็ก็อยากให้รอครับ
โอ้โห ตัวเป็นตะเลยนะ
<laughs> พูดได้แค่นี้ครับตอนนี้
เริ่มถ่าย เอ็ม วี สนุกไหมคะ
แต่วีเออสนุกครับสนุกครับ
เอ็ม วีเพลงใหม่เนี่ยสนุกไหมเอ่ย
สนุกครับ
เอ็ม วีเพลงใหม่
หมายถึงเอ็ม
สนุกครับ
วี Live Session เอ็ม
มีอ๋อเอ็ม
วี Live Session
วี Live Session
live session หรือเพลงรวมเพลงใหม่ครับ
อ่าหมายถึงอันไหนครับ
อ่า
อ่ะยังไงล่ะมันยังไงล่ะมันเป็นยังไงล่ะ
มันเป็นยังไงล่ะ
live live session ใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อเป็น live session ก่อน
เออแล้วพูดถึง live session ก็ก็สนุกครับเออก็ก็ต้องรอรอลุ้นครับว่าจะเป็นใครที่ผมร่วมงานด้วยครับแต่ว่าสนุกกันแน่นอนครับ
แต่ว่าเมื่อกี้พี่กันบอกว่าถ่าย เอ็ม วี สนุกมากนะ เอ็ม วี เพลงใหม่ถ่ายแล้ว
ยังไงยังไง
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี Live Session Victor ครับผมไปดูน้องมาสนุกมากครับ
ถามถามโชกุนดีกว่าเอาโชกุนน่าจะมีอะไรอยาก
เออจริงโชกุนแกเหมือนมีอะไรอยากบอกปะ
คือยังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เลยอ่ะ
อ๋อหมายถึง เอ็ม วี รวม
ใช่ครับแต่เพลงรวมเนี่ยมีแน่นอนตอนนี้ก็อืม
อ่ะไม่ไม่ spoil แล้ว แต่ว่าเพลงใหม่ของ เราเนาะอยากจะได้เป็นแบบไหนขอแบบว่าอาจจะแบบคอนเซ็ปต์ที่เราอยากได้
อ๋อได้ครับ
อย่างคุณก่อนก็ได้ อยากให้มันมีความเป็นซอมบี้ อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอเป็นผีเสื้อปะ
ไม่รอบนี้นะครับคุณไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความรู้ด้านดนตรีมากแต่ว่าคุณอยากได้คอนเซ็ปต์ของของเพลงนี้ให้มันอยู่ในความแบบแฟนตาซี คุณชอบความแฟนตาซีอยู่แล้ว อืมอ่าอะไร
เอ่อ ผมอยากให้ ให้เอ่อเอ่อเป็น เป็นแบบว่าแนว ฮิปฮอปฮิปฮอป
อ่าฮิปฮอป
ฮิปฮอป ออกมาแรปครับผม แรปทุกคนเลยสามนาทีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเพลงเร็ว แล้วก็ ตืดๆหน่อย
อ่า ของผมเป็นแบบล็อกล็อกโยกๆอะไรเงี้ยครับแบบฟังแล้วแบบอยากจะวักตามอะไรเงี้ยครับ ใช่ เดือดเดือดเดือดครับ
ผมผมเป็นเพลงที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบอยากให้ทุกคนแบบ enjoy ครับกระโดดขี่คอเลยครับ
พร้อมจะไปปะ
เพลงสนุกครับเพลงสนุกครับ
อ่าของพี่เตอร์
เป็น อาร์ แอนด์ บี เหมือน Boyz two Men ครับ
อ่า
เปียโนตัวเดียวครับ
อ่า
ผมเทรนแบบสองพันต้นๆกำลังมาผมอยากได้ dubstep ครับ
step
ว้าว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 
ได้ได้อัลบั้มหนึ่งแล้วได้
ได้บ้านหนึ่งแล้วครับตอนนี้
ได้อัลบั้มหนึ่งแล้ว
จริงครับ
ฝากให้แฟนติดตาม
ได้เลยครับ
ฝากให้แฟนติดตามครับผมก็ทุกคนรอติดตามผลงานของวง PROXIE ได้เลยนะครับผมก็ถ้าอยากจะรู้ว่า PROXIE จะมีตารางงานอะไรยังยังไงเมื่อไหร่ยังไงบ้างก็ฝากทุกโซเชียลของ PROXIE ด้วยนะครับผมเพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็จะขึ้นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับคืนนี้ก็รอติดตาม Live Session นะครับเริ่มก่อนของน้องวิกเตอร์ได้เลยนะครับว่า Special Guest ของน้องเนี่ยจะเป็นใครก็รอฟังรอชมพร้อมกันคืนนี้นะครับที่ Channel ของ PROXIE นะครับ
ครับ
ครับ